วันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ช่วงตอนบ่ายนะครับ ตอนบ่ายนะครับ นกใหม่ฝึกต่อนะครับ นกใหม่ฝึกต่อนะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ เก็บเฉลยได้แล้วครับ วันนี้ ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ ครับต่อต้นไม้นะครับ เมื่อกี้มันมีเสียงใหญ่เข้ามานะครับ แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เข้ามากันหลายตัวอยู่นะครับ เสียงกลางก็มีนะครับ เป้าหมายคือเสียงกลางนกคารมนะครับ เสียงกลางนกคารม แต่ไม่รู้ว่าตัวนี้จะเป็นตัวไหนนะครับเนี่ยครับ พอดีออกมาฝึกต่อนะครับ นกใหม่เข้าพเนียดใหม่ๆครับ สองครั้ง สามครั้งหนึ่งรวมทั้งวันนี้สักครั้งที่สามนะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ เดี๋ยว ค่อยตั้งชื่อทีหลังนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ เอาลงมาดูก่อนนะครับ ว่าสวยหรือไม่สวยขนาดไหน ครับทำงานไปด้วยนะครับ ในสวนแล้วก็ต่อไปด้วยอยู่ไม่ห่าง สักเท่าไหร่นะครับ ฟังเสียงดูครับประมาณ ยี่สิบเมตรนะครับ ได้ตัวแล้วครับ เรียบร้อยแล้วหนึ่งแต้มครับ นกใหม่ฝึกต่อได้แล้วหนึ่งแต้ม เรียบร้อย ยังไม่ได้ตั้งชื่อได้นกตั้งตัวนี้ มดได้ตัวใดก็มูนะ เจ้ามันคู่ใส่เสียงใหญ่ๆมันจะแม่นแม่น นี่ครับเอาลงมาแล้วครับ นกเฉลยนะครับ ไม่รู้ว่ากี่กุ๊กนะครับ เสียงใหญ่หรือว่าเสียงเล็กกันแน่ยังไม่แน่ใจนะครับ ครับยังไม่แน่ใจนะครับ มารู้ว่าเป็นตัวไหนครับ จะเป็นเสียงกลางคารมหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ และในละแวกนี้จะมี คูอ่างด้วยครับ จะมีคูอ่างด้วยในในถิ่นนี้นะครับ จะมีคูอ่างสามกุก สามกุกแกมสามกุกซ้อนนี่นะครับ เรียบร้อยสนับปีกครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นกี่กุกนะครับ เสียงเล็กเสียงใหญ่ยังไม่แน่ใจนะครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ